Welcome back to the channel Thai Auto Vision วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถ crossover hybrid รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากนั่นก็คือ Toyota Yaris Cross HEV 2026 รุ่นปรับโฉมที่มาพร้อมความคุ้มค่า ปรับดีไซน์ใหม่และเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ล้ำสมัยกว่าเดิม ใครที่กำลังรอรถประหยัดน้ำมันและใช้งานง่ายในเมือง บอกเลยว่าคลิปนี้ต้องดูให้จบ Toyota Yaris Cross HEV 2026 มาพร้อมดีไซน์ด้านหน้าที่ปรับให้ดูทันสมัยและสปอร์ตมากขึ้น กระจังหน้าแบบใหม่ไฟหน้าเลดออกแบบให้คมชัดและดูพรีเมียมกว่าเดิม ด้านข้างยังคงเส้นสายเฉียบคมในสไตล์ Urban Crossover เพิ่มความเท่ด้วยล้ออัลลอยลายใหม่ ส่วนด้านท้ายก็มาพร้อมไฟท้ายเลดแบบ signature ทำให้รถดูโดดเด่นทั้งกลางวันและกลางคืน ภายในห้องโดยสารออกแบบให้กว้างและนั่งสบายขึ้น วัสดุให้ความรู้สึกพรีเมียมระบบ Infotainment หน้าจอใหม่ที่ตอบสนองเร็วขึ้น มาพร้อม Apple CarPlay และ Android Auto รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างลื่นไหล นอกจากนี้ยังปรับระบบเสียงให้คมชัดขึ้น ทำให้การขับขี่ในเมืองหรือเดินทางไกลสนุกกว่าที่เคย จุดสำคัญของรุ่นนี้อยู่ที่ระบบ Hybrid Generation ล่าสุดของ Toyota เครื่องยนต์ประหยัดขึ้นทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้แรงตอบสนองดีขึ้น อัตราเร่งในเมืองคล่องตัวแม้การจราจรจะหนาแน่นก็ยังรู้สึกว่ารถเคลื่อนตัวนุ่มนวลและเงียบกว่าเดิม สิ่งที่หลายคนชื่นชอบคือความประหยัดน้ำมันที่ทำได้ดีมาก เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดถูกติดตั้งมาแบบครบชุด ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบปรับความเร็วอัตโนมัติด้วยเรดาร์ ระบบเตือนรถออกนอกเลน และระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติทำให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจมากขึ้นทุกครั้งที่ออกเดินทาง ช่วงล่างของ Yaris Cross HEV 2026 ถูกปรับใหม่ให้เกาะถนนดีขึ้นการเลี้ยวในโค้งมั่นคงกว่าเดิม และยังคงให้ความนุ่มสบายเหมาะกับสภาพถนนในเมืองไทย นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็น Eco Normal หรือ Power ทำให้เลือกใช้ตามการขับขี่ที่ต้องการ สรุปแล้ว Toyota Yaris Cross HEV 2026 คือรถที่ตอบโจทย์คนเมืองอย่างแท้จริง ทั้งความประหยัดดีไซน์สวยขับง่าย และเทคโนโลยีครบครันหากคุณกำลังมองหารถไฮบริดราคาเข้าถึงง่าย คันนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Thai Auto Vision เพื่อไม่พลาดอัปเดตรถรุ่นใหม่ก่อนใคร แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ